น้ำท่วมมมสอีกแล้วครับ เรียบร้อยดี <laughs> ดำดิบ ที่นี่คือมมสท่าขอนยางครับ <laughs> โอ้ย เอ๊ะหน้ารถจริง รถดับก็มีระบาดเนี่ย <laughs> แค่แน่ฝนเศร้าครับฝนมันบ่เศร้านี่เที่ยวบ่ได้เลยนี่ จังบักสัง เมืองนารถกระบะ นารถกระบะจอดอยู่เกียบท่วม ขี่แห้งได้เอาสะเกิดนารถเด้ แม่ คือเลิกไปนาแท้เนาะ ไม่ไหวครับต้องออกอีกทางครับ ก็ต้องบอกว่าทางนี้ ทางนั้นไปว่าได้ เส้นบิ๊กซี่ <laughs> เรียบร้อยดี อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งครับเที่ยวได้ ต้องใส่เส้นทางลัดครับ เพราะว่าเส้นนั้น เส้นหลักนี่ท่วมเรียบร้อย รถกระบะเที่ยวได้รถเก๋งบ่ควรเสี่ยงครับ มันจะท่วมเล็กน้อย ทางนี้สิลัดไปพีทีครับผม เพราะว่าเส้นหลักแล่นบ่ได้เลย เส้นหลักน้ำท่วมครับ แหม ไปได้บ่น้อเนาะ เส้นนี้ก็เรียบร้อย เรียบร้อยดีครับทางนี้ เราต้องอวย เราต้องอวย <laughs> กลับไปทางใหม่ครับ ลองออกซ้าย ไปเส้นใหม่ครับ มาอีกแล้ว ฝนกำลังตกลงอีกแล้วครับ โอ้ย ทางนี้ถ้าลุ้นครับ สิไปได้บ่ได้ น่าสิไปได้ เพราะว่าเส้นพีทีมันน่าสิท่วมแต่หม่องนี้ นี่ครับ แม่นอีหลีท่วมหม่องนี้ เอ้า ข้างหน้าก็ท่วม เกินไป ลุยครับทาง รถเป็นหยังครับ
น้ำเข้า
<laughs> ดับติ
มีร้านเปิดบ่แถวนี้
เอ๊ะ ร้านเปิด เพื่อนเขาปิดแถวนี้เขาปิดเบิดเลยนะผมว่า
ร้านไหนเปิดดึกแน่แถวนี้
แต่ผมขี่มาว่าหั่นก็
เจ๊มาเนี่ย
<laughs>
โอ้ย
หัวอยู่ไกลบ่ครับนี่
เดี๋ยวติดแจ้งข้างหน้า เดี๋ยวให้หมู่มารับครับ
อ๋อครับผม โอเคครับ ไรเดอร์รถห้าง น้ำท่วม ลุยน้ำอีกแล้วครับ เรียบร้อยดีที่นี่ มมส. น้ำท่วมล้อรถ ยัง น้ำเพียงเข่าเลยครับท่วมล้อจนล้น โอเคครับ เราผ่านมาได้ <laughs> เรียบร้อย